คือแบ่งกันทำเป็นเขต
ค่ะ
นะฮะเป็นเขตแต่ว่าไม่ได้แบ่งกันทำ
แต่ไม่มี
ในหน้าที่ว่าใครเป็นอะไรของใครก็คือเขาแบ่งกันไปทางเขาก็จะไม่มาเกี่ยวกับทางคุณแอน
แต่ไม่มีทับซ้อนหน้าที่กันใช่ไหม
ณตอนนี้ไม่มี
เอ๊ะ
หรือว่ามันเป็นสัญญาอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่จะพยายามนะฮะเป็นกลางเป็นคนตรงกลางที่ดีที่สุดนะฮะผมพยายามเป็นคนตรงกลางที่ดีที่สุดไม่ว่าทางนี้
จะยังไง
หรือทางนั้นผมก็พยายาม collaborate กันให้เพราะว่าแต่ละคนมีปัจเจกที่ไม่เหมือนกันมีอารมณ์ที่ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกันแต่ผมเป็นคนตั้งใจทำงานที่เป็น
ค่ะ
ชิ้นเป็นอันเป็น production หรือเป็นครีเอทีฟ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะนะฮะประคับประคองนะให้มันไปในลักษณะของผลงานออกมาแล้วคนทั้งโลกรู้สึกชอบ
อึ้ง
production ต้องดี ประเด็นของผมคือทวีปเนี่ย ยกเลิกได้ไหม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็คุยอยู่อันนี้ผมก็พูดตรงๆผมก็พยายามอธิบายให้ทุกอย่างมันกลับเข้าสู่ภาวะที่มัน คนอยากได้
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะที่จะยกเลิกทวีป
ตอนก็ได้คุยแล้วครับ
แนวโน้มตอนนี้
ก็ฟังดีฮะเขาก็ฟังดีฮะไม่มีอะไรก็เดี๋ยวรอไปมิถุนาก่อน
ค่ะแล้วเดี๋ยว
นะ
เพราะว่าทุกครั้ง
จะมาไทยเมื่อไหร่คะคุณเรา
ยังไม่มาผมไปเองฮะนะผมไป วันที่15มิถุนาแล้วก็จะอยู่จนถึงวันที่20กว่าครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่พี่ณวัฒน์ขยับตัวมันจะมีวาระซ่อนเร้นไงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามมาหลังจากนั้นทุกครั้ง
อะไรบางอย่าง
อยากเปลี่ยนมากเลยแต่มันยังเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นครับก็เอางี้ ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยดีสำหรับ Universe ครั้งที่ 74 แล้วสัญญา MUT อยู่กับเราปกติไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ต่อสัญญาไปแล้วทางกฎหมายเนี่ยล่วงหน้าอีก 20 ปีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าทั้งองค์กรจะขับเคลื่อนด้วย Marketing และ PR Strategy แบบไหนเนี่ยบางทีต้องยอมรับว่ามันอาจจะดูสับสน มันอาจจะดูแบบเอ๊ะใช่หรอคนนี้แบบนี้คนนั้นแบบนั้นซึ่งขอบคุณทุกคนที่ คอยเฝ้ามองการเฝ้ามองของแฟนคลับทุกคน หรือสื่อมวลชนทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นส่วนตัวผมอ่ะเป็นเพียงคนพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมซ้ายและขวาหน้าและหลังใดๆที่ให้ทุเลาลงแล้วก็ไปด้วยกันได้ดีเพราะเราอยู่มา 20 ปี 21 ปีปีนี้ในวงการนางงามเราบอกเลยว่าอะไรที่มันน่าจะเก็บไว้เราก็ควรจะต้องเก็บอะไรที่มันไม่ควรจะงอกมา ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างงอกนะฮะแต่ตอนนี้มันก็งอกอีกแล้วนะฮะมันงอก US มา
ค่ะ
ลาตินก็งอกแล้วแต่ว่างอกแล้วล่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าต้องงอกแล้วเพราะมันไปแล้วโกเฮดไปแล้วนะฮะก็รอติดตามครับ โอเคเนาะ
ในอนาคตมีโอกาสที่ทุกอย่างจะมาอยู่ในมือพี่ณวัฒน์คนเดียวไหม
ว้าย
ตา
เป็น community ทีเพจเจ
พูด ถามแบบนี้ต้องเกรงใจบ้าจ่างนิดนึงนะฮะ ไม่หรอกครับให้เป็นของคนเดิมๆเขาด้วยนั่นแหละถูกต้องแล้วดีแล้วเอาเป็นว่าผมเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน ดีกว่า
ค่ะ
นะฮะดีกว่า
แล้วจะถามอะไรหรือเปล่าคะ
<laughs> ดีกว่าดีกว่า
ไม่มีอะไร
อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะนะครับ
มาจากถอยหลังเลยอ่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่เขาก็ยอมรับตำแหน่งของเรา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาก็เรียกเราไปคุยในตำแหน่งนี้แหละว่าเราต้องช่วยทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็ขอบคุณที่เห็นความสำคัญของเราแล้วก็ของคนไทยนะฮะที่ยังฟังนะฮะที่ยังฟังแล้วไปด้วยกันได้ครับ
สรุปจอยๆนะครับบอส
จอยอยู่แล้วครับจอยทุกวันนะทำงานอย่างมีความสุขครับขอบคุณนะครับ
โอเค
กลับบ้านทุกวัน
ขอบคุณพี่วัดค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใครไปภูเก็ตบ้างเนี่ย
นี่ไปนี่ไป
เลยโอเค
นี่ไป
ระวังข่าวใหญ่ที่ภูเก็ตนะว้า
ตายแล้วบอส
บินถล่มเหรอครับบอส
ยกเลิกเลยไม่ไปแล้ว ถอนตัว
นี่ไม่ใช่ไอ้หมออะไรพายกระซิบนะไม่ใช่หมายถึงว่าข่าวใหญ่ในทางที่ดี
เอามาไป
อ๋อประเด็นนั้น
จะประกาศที่นู่นเหรอคะ
เปล่าฮะ
แรงมากภูเก็ตก็มา ตรงนี้หน่อยครับบอสครับขอบคุณครับ
เหลือฝากถ่ายด้วยนะ เลิฟไปไหน
เลิฟ
แรงมาก
เดวัน
<laughs> อะไรนะ
ไม่ได้หรอ
มิตรบุญบั้งไฟส่งอาม
ไม่ได้หรอ
ชุติมาไหมหรือเปล่า
ไม่สิเขาสูงหมดแล้ว
ตอนต้นน่ะไม่ได้ให้มิเชลไปรู้ไหม
ใส่ใครคะ
อาม ชุติมา
โอ้
อามติดอะไรครับบอส
เปลี่ยนไม่ทันแล้วตัวสูงมาก
อามติดอะไรคะ
อามติดอะไรครับ
ก็ติดไมค์ก็ดีแล้วไง ก็มันจะดูไฮโซนิดนึง ไมค์ชาวบ้านเขาเนี่ยมันมีคุณค่า
ชอบ
ตอนต้นจะให้อามไป
ทำไมติดอะไรอามติดอะไรครับบอส
ติดอะไรบอส ส่วนสูง เดี๋ยววันไม่ได้เขาบอกนี่เดี๋ยววัน
อามติดตรงไม่รู้ว่าขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ แกถามว่าแล้วถ้าไปโปแลนด์เนี่ยขึ้นเครื่องที่ไหนบอส
จบแล้ว อ่า
ไปดอนเมืองว่าบอก low cost บินไม่ถึงแก งั้นแกอย่าไปเลยแต่งงกันใหญ่
จบแล้ว
จบเลย
โปแลนด์เองก็ได้บอก
เออบอสไม่บอกว่า
เขามีบ้าน
แกจะให้ขึ้น low cost ไปโปแลนด์
ไปอุดร
แต่เขามีบ้านมีรถนะ
ไปยังไง เขาว่ารวยเงียบ
เสียใจไหมครับบอลไม่ได้ไป
อ้าววันนี้ลืมบอกไปแฟนคุณมา
ว่า
cast ด้วยนะ
ใครอ่ะ
อเล็กมา cast ด้วย
เนี่ยหนูอยากเล่นด้วยอ่ะ เรื่อง
อยากเล่นด้วย
หนูอยากเล่นด้วย
ให้
หนูอยากประกบกับ
เป็นอะไรดี
ไม่ให้บ้าจ่างมาแก๊สไหมบอส
อิงฟ้าเลยอ่ะบอส
ให้เป็นอะไรดีคะ
บอลมีบทให้ประจ่างไหมครับ
เออสักบทหนึ่ง
จะเป็นอะไรดี เขา
โอ้
เป็นน้ำแข็งก็ไม่ได้ก้อนใหญ่ไปเพราะเขาจะใช้น้ำแข็งเยอะมากเรื่องนี้เขาจะถูหลังกันทั้งวันเลยฮะ
ดูหลังใช่ไหมดูหลังแม่บุญเลื่อน
รอดูนะรอดูนะเพราะว่าเมืองคานเที่ยวนี้ได้ของมาเยอะได้ connection ดีมาก แล้วทีมขายแล้วก็ปังมาก
บอสล่าสุด
ทีมขายของคนต่างชาติ
ล่าสุดคุณกระหม่อมก็ชม
พูดถึงครับพูดถึงนะเพราะว่าท่านเสด็จ
แคส ที่อาเดีย
ในช่วงงานอีเวนต์ตอนเย็นซึ่งเราก็อยู่แถวนั้นด้วยอยู่แล้ว นะก็พูดถึงมาดามบุญเรื่องก็ต้องขอบคุณท่านมากครับ
ค่ะ
นะอย่าลืมนะ
เดี๋ยวไปเอาภูเก็ตก็ได้ครับ
ได้ไปเอาภูเก็ตเนาะ
อ๋อไปเอาประเด็นนี้ที่ภูเก็ต
โอเคนะขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมายถึงพี่ทีนบอกว่าไปสัมภาษณ์ประเด็นนี้ที่ภูเก็ต
โอเคครับหนึ่ง